ลงแล้วนะครับ แน่นนะครับเขาจะแน่นแน่นมากครับ ก็ออกแล้ว มาแต่คลิปนี้ ช่างตั้มจะพาไปเปลี่ยนลูกปืนคอจับใบนะครับเจียนะครับ ลูกปืนคอนะครับ ตรงชุดตรงจับใบครับเขาจะเรียกลูกปืน แต่ผมเรียกลูกปืนคอจับใบแล้วกันนะของหินเจีย7 นิ้วนะครับ เนี่ยลูกค้าบอกว่ามันดังนะครับแต่มันก็ดังจริงนะครับ จับนี่หมุนก็คึกคึกแล้วนะครับ ยี่ห้อนะครับหินเจีย7 นิ้วยี่ห้อ DCA นะครับ เนี่ยครับมัน ดูดก็ใช้ตัวดูดก็ดูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผม จะ เอาลูกปืนออกยังไงกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันวิธีเปลี่ยนของผมนะอันดับแรกเดี๋ยวผมพาไปดูวิธี เอาลูกปืนออกก่อนนะครับ คืออันดับแรกผมก็จะมีหน้าแปลนของผมอยู่นี้ครับเนี่ยผมจะ ดึงไว้นะครับ สำหรับนี้ผมก็จะลองนี้นะครับ แล้วก็ไปขึ้นแท่นอัดกันเลยไปเดี๋ยวตามไป ตรงนี้ต้องหาอะไรรองหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลายเพลาเบอร์เยินนะครับ ผมก็เลยเอา ลูกบล็อกนะครับ เบอร์10มายันแทนนะครับ ค่อยๆกดนะครับ ลงแล้วนะครับ แน่นนะครับเขาจะแน่นแน่นมากครับ ก็ออกแล้ว ก็ เพลาก็ออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าจะใช้ตัวดงตัวดูดหมดติดนะครับ ต้องขึ้นแท่นอัดอย่างเดียว นี่ครับเพลาก็จะออกมาแบบนี้ ปุ๊บนี่แล้วก็ เอาเฟืองออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ เก็บไว้กันนะครับ เก็บไว้ก่อน อย่าโดนฝุ่นเยอะนะครับ อันนี้ ลูกปืนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกปืนก็จะอยู่อย่างนี้ นะครับแล้วก็ ต้องขัน มันจะมีแผ่นปิดอยู่ครับ น่าจะน้ำเข้านะครับเพราะเข้าไปตัดปูนนะครับมันก็เลยทำให้ มีอาการเสียงดังนะครับ นี่ลูกปืนจะอยู่งี้นะครับ นี่ ลูกปืนจะอยู่งี้นะแล้วก็ลูกปืน เบอร์6203เดี๋ยวเราเคาะออกนะเดี๋ยวเคาะออกเลย นี่น่าจะโดนน้ำครับเนี่ย ดังคึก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 เลยนะครับ เดี๋ยวผมแบลูกปืนก่อนนะครับเบอร์6203เดี๋ยวผมกลับมาแป๊บหนึ่ง มา ผมได้ลูกปืนมาแล้วนะครับเบอร์6203 2ZC3 นะครับยี่ห้อ SKF แล้วก็ ปิดยางนะครับ แล้วก็ตอกใส่ไปเหมือนเดิมครับเพราะตัวนี้ยังใหม่อยู่นะครับ เขาก็ใหม่ๆแล้วแต่ว่าไปตัดปูนโดนน้ำโดนอะไรบ้างนะครับ นะ ก็อันนี้ปิดเหมือนเดิมนะครับ เพราะจระบียังไม่เลอะนะครับเราก็ไม่ต้องไปทำให้มันเลอะเราก็ทำให้มันใช้ได้เหมือนเดิม ยับนิดนะครับ วิธีใส่ก็เหมือนเดิมครับเราก็ เอา เกียร์นะครับวางอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ จะดีก็เอาลูกปืนวางนี้ก็ได้ด้วยก็ได้นะครับ เพราะลูกปืนมันจะ หลวมอยู่แล้วนะครับ เอาลูกปืนวางรองตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกดลงกันนะ เดี๋ยวไอ้อันนี้ใส่ทีหลังได้นะครับ แล้วก็ เราไปลอง อัดเข้ากัน ไม้เป็นไงบ้างไม่รู้เนี่ยออกมายังติดอยู่ดี เดี๋ยวต้องเคาะลงนิดนึงก่อน ก็ให้วางนี้ได้ ไม่ได้อีกนะครับ วางนี้เลย เล็งให้ตรงรูนะครับ แล้วก็อัดลงเหมือนเดิมครับ ตอนที่เราถอดออกแล้ว ค่อยๆ แล้วก็ลองค่อยๆเล็งดูนะครับ ปืนลงตรงแล้วนะครับ ปุ๊บว่าอัดเลยอันนี้ ลองย้ำอีกนิดนึงครับ จะลงได้อีกหน่อย โอเค โอเคแล้วนะครับ ก็กลับมาเหมือนเดิมนิ่มเลยครับนี่นิ่มเลยไม่มีเสียงคึกคึกคึก ส่วนในแผ่นนี้ก็ตอกใส่เข้าแผ่นกันฝุ่นครับ เป็นแผ่นกันฝุ่นเฉยๆครับเราค่อยๆเคาะลงไป เคาะเบาๆนะครับอย่าเคาะแรงเป็นพลาสติกครับตัวนี้ จริงๆก็ ใช้กระบอกอะไรที่มันเคาะง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมว่าผม <laughs> ขี้เกียจหา โอเค นิ่มกริบเนียนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กรอบใส่เหมือนเดิมเลยครับ พยายามอย่าให้มีฝุ่นอยู่เฟืองนะครับ ให้ฝุ่นเข้าไปนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองไฟกัน ตัวนี้ไม่ต้องไปกลัวกระชากนะครับตัวนี้เขาจะมี soft start นะครับ เห็นไหมครับเขา ตัวนี้ หินเจีย DCA ตัวนี้เขาเวลาปบปุ๊บมันจะกระชากตึ้งตึ้งเลยนะครับ อันนี้เขาจะค่อยๆสตาร์ทออกตัวไปนะครับ ค่อยๆดูนะครับ เสียงดีกว่าเดิมครับ เสียงนิ่มกว่าเดิม ไปดูนะครับเขาก็จะค่อยๆ เห็นไหมครับ เขาจะค่อยๆสตาร์ทออกนะครับ นี่ลูกนี้หมุนลูกนี้ดังเลยครับ กึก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 เลย น่าจะมีน้ำเข้าเวลาตัดเวลาเขาใช้ตัดปูนอาจจะมีน้ำเข้านะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับวิธีเปลี่ยน ลูกปืนคอเพลาจับใบนะครับ เปลี่ยนลูกปืนคอเพลาจับใบ หินเจีย 7 นิ้วนะครับ ยี่ห้อ DCA นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับ ไปคลิปต่อไปได้นะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าเป็น เกี่ยวกับอะไรนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปครับ สวัสดีครับ